สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นบอร์ดเครื่องซักผ้าของ Toshiba นะครับ อาการนะครับเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะ บอกว่าการแยกนะครับ การแยกตัวเสียนะครับ โดยส่วนใหญ่ตัว ของ Toshiba เนี่ย ก็มีประเด็นที่ว่า ตัวคริสตัลเสียกับตัวภาคจ่ายไฟเสียนะครับ ที่พบเจอนะครับ ก็สูสีกันนะครับ ภาคจ่ายไฟเสียแล้วมันก็คริสตัลเสียนะครับ ทีนี้เราจะแยกได้ยังไงนะครับว่า ต้องซื้อคริสตัลมาเปลี่ยนหรือว่า ภาคจ่ายไฟเสียนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมมีจุดให้เพื่อนๆวัดไฟนะครับ วัดไฟก่อนเปลี่ยนคริสตัลนะครับ หรือว่าท่านไหนอยากเปลี่ยนมีคริสตัลอยู่อยากเปลี่ยนก็ เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนในลักษณะที่ไม่ต้องผ่าบอร์ดมันต้องทำลายคริสตัลทิ้งนะครับ มาดูประเด็นตรงนี้ก่อนเนาะ จะวัดไฟตรงไหนนะครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้เนาะ หน้าตาเนี่ยอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมซ่อมไปแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เวลาเราได้บอร์ดมาเนี่ย แล้วเราจะเช็คบอร์ดเนี่ยนะครับ ให้เรา ทำการวัดไฟก่อนนะครับ ว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ ว่า ภาคจ่ายไฟทำงานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าของผมวัดตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าบางท่านที่วัดที่ pressure หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วแต่คนนะครับ ก็ชัวร์ๆนะ ตรงนี้ผมวัดที่ J7 กับ J8 นะครับ J7 เป็นไฟบวกนะครับ J8 เป็นไฟลบนะครับ 12 โวลต์นะครับ ไฟตรงนี้ 12 โวลต์นะครับ วัด ตรงนี้ได้เลย นะครับ คู่นี้นะครับ เจียมวัดได้เลย 12 โวลต์นะครับ ถ้าตรงก่อนวัดตอนวัดนะครับ ต้องกดเปิดสวิตช์นะ เอามิเตอร์จิ้มไว้แล้วมืออีกข้างหนึ่งเปิดสวิตช์นะครับ แล้วดูไฟว่ามัน ขึ้นไปที่ 12 โวลต์ไหม นะครับ ประมาณ 12 เนาะ 11 ถึง 13 โวลต์นะ เล้งประมาณนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มีไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟตัวเนี้ย ชุดตรงเนี้ยนะ มันผลิตไฟได้นะครับ มันไม่เสียนะครับ ถ้ามันจะเสียภาคจ่ายไฟมันก็จะไปเสียตรงส่วนอื่นนะครับ เป็น ไป ดาวลงเป็น 8 โวลต์ 5 โวลต์นะครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนั้น ทีนี้นะครับ ถ้ามันมีไฟตรงเนี้ย ให้เราถ้ายังอาการเปิดไม่ติดนะ ให้เราลองเปลี่ยนคริสตัลดูได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะ ผมเปลี่ยนคริสตัลนะครับ ก็คือมัน ใช้ได้แล้วนะครับ ไปดู นี่นะครับ เปิดติดแล้วนะครับ นะครับ ก็อาการ ตัวคริสตัลเสียนี่เป็นอาการเปิดไม่ติดเหมือนกัน หรือว่าการเปิด ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ใช้ไปดับบ้างนะครับ เป็น บางทีคริสตัลมันยังไม่เสียเนาะมันรั่ว พอมันรั่วเนี่ยมันจะติดติดดับดับนะครับ เนาะถ้าเราวัดไฟตรงเนี้ย แล้วมันไม่มีนะครับ คือสันนิษฐานว่าภาคจ่ายไฟเสียเลยนะครับ สันนิษฐานว่าภาคจ่ายไฟเสียนะครับคริสตัลอาจจะไม่เสียก็ได้ หรือว่าอาจจะเสียด้วยก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีนะเอาชัวร์ๆนะครับ ก็คือถ้าจะซ่อมภาคจ่ายไฟก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่ ท่านจะซ่อมไหม ถ้าเป็นผมก็คือจะใช้วิธีการแปลงบอร์ดนะครับ ใส่บอร์ด อเนกประสงค์นะครับ แยกไปข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ บอร์ดอยู่ไหนว่าดูตัวเก่าก็ได้นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ แยกไปข้างนอกอีกทีหนึ่ง นะครับ การแปลงบอร์ดหรือว่าจุดจ้ำเนี่ยผม ทำคลิปไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็เข้าไปดู ย้อนหลังได้นะครับ เข้าไปหาดูได้นะครับ ใน playlist ของ เครื่องซักผ้า Toshiba นะครับ เข้าไปใน playlist จะหาง่ายกว่านะครับ ดีกว่าเข้าไปไล่ดูทีละตัวนะครับ มันจะยากนะครับ การดูวิดีโอของผมก็ผมจะแยกให้เป็น playlist เลยว่า ของ Samsung ของ Mana ของ Toshiba นะครับ จะแยกเป็น กรุ๊ปเป็นกรุ๊ปไว้นะครับ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ก็เข้าไป หาดู กันได้นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาทาย จุดให้ดูนะครับว่าการแยกว่าภาคจ่ายไฟเสียหรือว่าตัวคริสตัลเสียนะครับ ต้องแยกก่อนเนาะมันจะได้ง่ายนะครับ ลองจิ้มวัดสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามันเสียจ่ายไฟเสียหรือเปล่า หรือว่าถ้าท่านใดที่มัน ไม่มีเครื่องวัดไม่มีอะไรเลยอ่ะ เปลี่ยนคริสตัลก่อนก็ได้นะครับ ก็อาการนี้นะครับเข้าร้าน ซ่อมก็800ถึง 1,500 1,800นะครับ 2,000อ่ะตีไปแล้วแต่ที่เนาะ800ถึง 2,000นะครับ ถ้ายกมาทั้งเครื่องก็ราคานี้นะครับ ถ้าส่งมา ให้ผมซ่อมก็เป็นราคาช่างนะครับ ถ้าถอดส่งมาซ่อมก็เป็นราคาช่าง ถ้ายกมาทั้งเครื่องซ่อมรวม ประกันรวมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ นั่นแหละ 1,000 กว่าบาทนะครับ ก็ค่าซ่อม1,000 กว่าบาทอาการนี้นะครับ โอเค หน้าตาประมาณนี้เนาะ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ